เอาต้นไม้นะคะปลูกในบ้านนะคะนี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วนี่ก็มีหางนกยูงด้วยนะคะ เรามาชมกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ในน้ำนะคะก็เราก็ต้องให้อาหารเขากินนะ นี่ค่ะในมือเราจับเอาไว้นะคะมันเป็น มันเป็นเอ่อ กาน้ำชานะคะ เราก็เปลี่ยนแปลงนะคะเราก็จะเอา เขาใส่ไว้ในนี้นะคะ นี่มันก็มีอีกนะคะเนี่ย นี่นะคะเห็นไหม อันนี้เป็นอาหารนะคะอาหาร อาหารของเขานะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะมันไม่ เราใส่ปลาเนี่ยเขากำลังว่ายว่ายว่ายนะคะเขากินแป๊บเดียวอาหารเขากินกินอาหารแป๊บเดียวหมดนะคะ เห็นไหมคะนี่เนี่ยว่ายไปว่ายไปนะคะ อาหารแป๊บเดียวหมดแล้วกินเก่งมากค่ะ ค่ะแล้วก็ให้มาชมเพลินๆนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปทำนะคะเอาเนี่ยเอากาน้ำนะคะ แล้วไม่ค่อยมีมามาต้มนะคะเราก็เลยเอามาใช้เป็นเออใส่ปลาเป็นแก้วแบบใสๆนะคะ ดูให้สวยงามนะคะ นี่นะคะเห็นไหม เราก็ตั้งเป็นมุมนี้เลยนะ นี่เป็นแบบนี้นะคะน้องปลาเป็นปลาหางนกยูงนะคะ เราก็จะดูดูตรงนี้ใสๆนะคะ เขาก็จะว่ายไปมาหรือค่อยเปลี่ยนน้ำเขาบ่อยๆนะคะ ค่อยเปลี่ยนน้ำนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะอันนี้เป็นคลิปเสียงพัดลมจะดังขออภัยด้วยนะคะมันร้อนค่ะ อันนี้เราก็เราก็มาปลูกในนี้เหมือนกันนะคะเพื่อเอามาตั้งโชว์นะคะ ตั้งโชว์แล้วก็มีอาหารเม็ดนะคะบ่อใหญ่ก็มีอยู่ข้างนอกนะคะขอบคุณมากนะคะเป็นกำลังใจกันละกันค่ะสวัสดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะนี่ค่ะสวยๆงามๆนะคะปลาหางนกยูงของเรานะคะ